One, two, three, come on!
Come on, come on.
เด็กๆสวัสดีคร
สวัส ดีบ๊ายับาย
บ วันนี้จะทำอะไรกันคะลูก ลาบอะไร
เราจะ ลาบยำเหรอ ลาบหมู
ลาบหูหมูนะคะ วันนี้เด็กๆจะมาเสนอเมนู ลาบหูหมูกันนะคะ
หมูอีกรอบแล้ว
วันนี้ใครอยู่แผนกอะไรคะ วันนี้ เราเสนอเมนูลาบหูหมูใช่ไหมลูกใครจะทำอะไรมั่งวันนี้แบ่งหน้าที่อะไรกัน
ใช่ ริโอจะคนหนูจะเท
หนูจะเทนะจะคนนะอ้าวลงมือเลย
อะไรก่อน
เอาเครื่องลงก่อนเลยค่ะลูก
ใส่ไอ้นี่หมดเลยห้ามแตะไอ้นี่
บอก
ใส่ไอ้นี่ที่หลัง
เฮียจับหม้อไว้ลูกลีอาเทลงค่อยๆเทนะลูก
ก่อน อ้าวเทตรงไหนก็ได้ อ้าว ใส่ แล้วก็วาง เลือ ไม่ต้องเลย
ค่อยๆเทนะลูก
แล้วก็อ้วน
ที่เทไปจะมีน้ำปลา2ช้อน น้ำเชื่อม2ช้อนชา ถูกต้องละชูรส1แล้วก็ข้าวคั่วใส่นิดนึงเพราะเด็กๆไม่ค่อยชอบ
ชอบข้าวคั่ว ยังไม่ชอบ
แล้วก็น้ำมะขาม เมื่อกี้แม่ลืมบอกนะคะ จะมีน้ำปลา2ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเชื่อม1ช้อนชา แล้วก็น้ำกระเทียม1ช้อนโต๊ะ ชูรส1ช้อนชา ใครชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ข้าวคั่ว ประมาณครึ่ง1ช้อนโต๊ะอะค่ะ แบบปาดหน้านะคะ เพราะเด็กๆไม่ค่อยชอบ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ จะมีหัวหอม แล้วก็ชีใบยาว แล้วก็หูหมูนะคะ อ้าว เริ่มเลยเด็กๆลุกขึ้น
เดี๋ยวคน
ลิโอคนเครื่องให้เข้ากันนะคะลูก ลุกขึ้นค่ะลูก
ได้ดิ คน
จับมือนึงจับสิคะลูก เดี๋ยวหม้อคว่ำ
ให้มันเข้ากันน่ะ
ใช่ คนนะคะลูกคน
แม่มด แม่มดต้องคนเบาๆ
อันนี้แผนกเต้นก็มีนะคะ แผนกคนก็คนไปนะคะ มีแดนเซอร์ข้างๆด้วยนะคะ เต้นโชว์อยู่นะคะ ตอนเนี้ย อาริโอ คนเข้าที่ได้ยังคะลูก ไหนดูสิคะ อ้าว ไหนดูสิ อ๋อ แล้วก็เอาหมูใส่ได้แล้วลูก หมู
หมู
จ้ะ
ลาบหมู ออก นี่
เอาไว้เหมือนเดิมนะคะลูก ถ้วยไว้ที่เดิม เอาคนนี้เข้ากันก่อน จับหม้อนะคะลูก
คุณเจมส์เขา
คนให้เข้ากันนะคะลูก ริโอชิมหรือยังคะต้องเติมอะไรไหม ชิมหรือยัง โอเคไหมคะ ให้ริอาชิมหน่อย ให้ผู้ชำนาญชิมสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาผักใส่นะคะลูก คนนะคะลูก จะมีเสียงแทรกนิดนึงนะคะข้างบ้านเราจะ มี
คนบ้า
แบบเขาสติไม่ค่อยจะดีอะค่ะ จะมีเสียงแทรกนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วแต่อารมณ์เขาจะเงียบหรือว่าจะดังอะค่ะ
ทำอะไรอยู่เหรอใส่หมู ชิปปิ้งไปหน่อย
ได้ยังคะลูก อาริอาเก็บถ้วยเก็บจานสิคะลูก ริโอขาเอาผักลงให้หมดค่ะลูก
หนูลองเองได้ไหมอะ
อาริอาเก็บถ้วยนะคะลูก ให้น้องเก็บถ้วย อันนี้ไว้ข้างล่างนะ
เอ้า
ริโอมา ว้าว
โคตรเยอะเลย
ต่อไป อ่ะ
มาแล้ว
จะไม่มีพริกนะคะออกจากซี่ๆสักนิดนึงแต่เด็กๆเขาทานกันเองอะค่ะ ขยับมาใกล้ๆสิคะลูก ตักลงตรงกลางนะคะลูก หกแล้วริโอ ระวังนะคะลูก
เขาจะหล่นมาเอง
สวัสดีครับ อันนี้จะจบแล้ว ลืมไปเลย
เสร็จหรือยังคะ ตอนนี้ริโอก็ทำเสร็จเรียบร้อยริโอยกมาใกล้ๆกล้องสิคะลูก ไหนโชว์หน่อยสิ ยกขึ้นมาใกล้ๆมาอีก โอ้ริอาชิมไหมคะ
หนูอยู่ข้างหลังอยู่
ชิมไหมคะลูก
ชิม
เอาเลย หยิบ มีผ้าเช็ดค่ะ เอาเร็วๆเร็ว ไม่ชิมก็ไม่ต้องชิมนะคะเดี๋ยวรอ รสชาติเป็นไงบ้างคะ โอเคใช่ไหมคะ อร่อยมาก ก่อนจบคลิปต้องบอกกันว่าไงคะลูก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามช่องดีใจด้วย
คนบ้าอะไร ชวน dislike ทุกคลิปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ริโอ รีอาด้วยนะคะ อ่ะ bye bye เด็กๆอ่ะ bye bye ค่ะลูกริโอค่ะ bye bye